น้องษาแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ น้องษาพาเที่ยวฟาร์มแกะนครนายกค่ะ
จุดลงทะเบียนนะคะ จุดลงทะเบียนเข้า โอ้ มีตุ๊กตาให้ช็อปเยอะมากเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปด้วย <laughs>
นี่จุดซื้อตั๋วนะคะ น่ารักมาก ใส่ชุดน่ารักมากเลย
โอ้ใหญ่มาก น้องษาเอาน้องษาไปนั่งเลย
นั่งพ่อถ่ายรูปให้ไป
น้องษาจะไปไหนนะคะ
ไปป้อนแพะก่อน
ไปพ่อนแกะ แล้วก็อะไรอีก
ไป ป้อนมาแล้วก็ ก้อนกระต่าย
อ๋อ โอเคไหนนั่งสิ ว้าว เอาถ่ายรูปหน่อยค่ะ แชะแชะแชะ ไป ไหนทางไหนนะ
อันนี้อันอันนี้ให้อะไรเนี่ย
อันนี้ให้กระต่าย
แล้วม้าอยู่ฝั่งไหน
<laughs> ไปตามเสียงก่อนนะคะ ตอนนี้เราเจอแกะ เราไปช่อนแกะก่อน นี่นี่คือของที่เราต้องให้ นมแกะนะคะ ดูซิครั้งนี้เขาจะ สู้แค่ไหนสู้นะ ไปจับมือพ่อไปเลย
นี่ต้องให้นมมันเหรอ
นี่ นครนายกชีฟฟาร์ม ฟาร์มแกะค่ะ ว้าว แกะเยอะมากค่ะทุกคน ดูสิ อ่า เดี๋ยวไปดูน้องษานะคะ
เอายื่นเอายื่นลองยื่นให้มัน
อ่าอ่าให้พ่อทำพา อ่ายาย อ่า ให้พ่อทำ
ให้ยายทำให้ดู
อ่ายาย น้องษาไปจับเลยค่ะ อ่า นั่นแหละ
เห็นไหม จับแน่นๆเดี๋ยวมันจะดึงไป
เอาเปลี่ยนตัวบ้างครับ
อ่ะเปลี่ยนตัวน้องษา น้องษายิ้มหน่อย
ยิ้มยิ้มยิ้มให้กล้องไหน
อืม
เก่งมาก
เอาเปลี่ยนพ่อเอาไปไปเลย
โอ้ยแย่งกันตุ๊บๆเลย
เอาอันนี้ มันหิวลูกมันหิว มันหิวหิวมากเลย
ว้าว แย่งกันเหรอ
โอ้ยตัวเล็กไม่มาเนี่ย
โอ้ตัวน้อยไม่มาเลย ตัวน้อยไม่มาเลย
จะได้ตัวโต
<laughs> เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ฮะ
พอแล้ว
หมดเลยเหรอลูก
เนื้อนอนหิวไงลูก อ่า เออ
หมดแล้ว
เราเหลือให้ตัวหนึ่ง
หมดแล้ว
หมด
โอเค เอาไฟตะกร้า ใส่ตะกร้าค่ะลูก
ตะกร้าเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ให้ปลา
ปลาก่อน
ปลามันต้องไปตรงนู้น
ปลายังไม่มาคนละที่ค่ะลูก ไปไป
เราไปหาม้า
ไปหาม้าก่อน
ไปหาม้าก่อน
ไป
เอาเป็นมือถือเสือกมา
นี่มันมี ตัวเล็กๆอยู่ตรงนู้น แปะ แวะถ่ายรูปค่ะ วันนี้สมาชิกเรา มีพ่อเอ็ม คุณยาย
สไปเดอร์แมนหนูเห็น
นายสบาย ตอนนี้เรากำลังจะไปให้อาหารม้ากันนะคะ เขาเขียนว่า ระวังม้ากัด เห็นไหมทุกคน ระวังม้ากัดค่ะ อ่า
โอ้ย
โอ๊ย
กลัว
กลัว กลัว
โอ้ยกลัวไหมคะคุณยายมาอยู่
เอานี่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยดูพ่อเอ็มเนี่ยน่า
เนี่ยหนูก็เอียงให้มัน
เอาใหม่เอาใหม่หมาไม่ดุหรอกลูก แค่ระวังหมากัด
ยายจับมายายช่วยจับมา จับนี่จับกับยายนี่จับกับยาย
เอาจับมือจับมือ
จับนะ เออไม่ปล่อยนะเดี๋ยวนี่นี่ใกล้ๆมันไม่ออกมาได้เลยแค่นี้
นี่มันใจดีเห็นไหม
ไปจับมือพ่ออีกไหม
พ่อมา
จับมือหู
อ่า
เอาเร็วยื่นเอ๊ะ
อ่าไปเฮ้ย
จะรู้แค่ขนาด ให้ตัวนี้กินดีกว่า
เอา ไปยืน เอาตัวนู้นบ้างไหม
อ่าแบ่งทุกตัวเห็นไหมมาไม่ดื้อเลยเนาะใช่ไหมคะสา มันหิว
หนูเข้าไปหาพ่อ
หมดแล้วไปปั้นอาหารปลาก่อน
ไหนกระต่ายอยู่ไหนอ่ะ
นี่กระต่ายเรากำลังจะมาให้อาหารกระต่ายนะ
มีตัวเดียวอ่ะ
<laughs>
ได้ก็มันอยู่ในนี้
นี
ตัว่เดียวไม่กินเลย
โอ้ไง
อีกตัวนึงไม่กินเลยอ่ะ
อ๋อกระต่ายไม่กิน ของกินเยอะแล้ว
เอาลองยื่นให้ดู ไม่มา
อิ่มแล้ว กระต่ายน่าจะอิ่มแล้วค่ะ
มันออกมาไม่ได้หรอก เอาลองดูไหม
เอาอีกอันนึงค่ะ ไหนอะคน เฮ้ย ไหน <laughs> ปลาอยู่ไหน อ่า มีนกด้วย สวยมาก โอ้มีเป็ดด้วยค่ะทุกคน อะค่ะ
ยื่นให้ยื่นให้ลูกไม่ไม่ไม่เขย่า เอาลงเอาลงตาม
ไม่ตกไม่ตก <laughs> เป็ดเต้นให้ดูไงโยกโยก
โดดเลย ให้ครั้งเดียวยาวยาว
ชอบสุดแล้วค่ะ ปลาครับ
เอาตัวไหนยังไม่ได้กินเอาตัวไหนยังไม่ได้กินยกมือขึ้นอ้าวไม่มีมือนี่
เออ ไม่มีปลายกมือ มีแต่ยกครีบ น้องสา อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรคะ
เอาเหลืออีกนิดนึง
ไม่ใช่ปลาช่อนเหรอ ไม่ใช่แล้วเหรอ
เอา แล้ว เออ
โอเคยัง หันหน้ามา สองพ่อลูกก้มดูอะไร ดูอะไรกันคะ ไหน แม่ไม่เห็นเลย
อยู่ไกลๆนู่น
<laughs> เห็นเงาเงากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก นกเยอะมากเลยค่ะ โอ้อยู่นี่ตัวหนึ่ง จ้าเอ จ้าเอ จ้าเอทางนี้ เอ๊ะ เอ ว้าว
มามาโชว์แล้วมาโชว์
โชว์ตัวค่ะ โชว์ตัวสีเขียวโชว์ตัว
โชว์เลยนะ
มีสีเขียวกับสีแดงนะคะตรงนี้ มาดูรูปค่ะทุกคน น้องสาชอบรูปไหนคะ นี่รูปเรา
ชอบรูปนี้ชอบชอบรูป อันนี้
อ๋อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องหนูด้วยนะคะ
ช่อง
ช่องน้องษาแฟมิลี่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย